สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีเมื่อสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้อยู่กับโออินไทยแลนด์คือเก่าอ่ามื้อนี้โอสิพาพี่น้องมาย่างตลาด อ่ามาย่างตลาดนัด นี่นี่จะเป็นตลาดนัด บ้านหนองกุงอำเภอชื่นชม จังหวัดสารคามพี่น้องมื้อนี้กะ ไปวัดหาตะเพิงมา อ่าไปอาบน้ำมนต์มาแล้วมื้อนี้กะพอดีเห็นตลาดนัดก็เลยลงมา กะว่าสิไปย่างจักข้าวหนึ่งอ่ะ ปะบัดนี้เขาไปย่างน้ำกันบัดนี้ไป เลาะกันบัดนี้ นี่ตลาดนัดบ้านหนองกุงเด้อนี่ตลาดนัดบ้านหนองกุงอำเภอชื่นชมบ่
แม่นค่ะอำเภอชื่นชม
อ่ะอำเภอชื่นชมเนาะ
จังหวัดมหาสารคาม
จังหวัดสารคาม มื้อนี้แม่ขายดีป่ะแม่
ขายดีค่ะ
ขายดีขายเรื่อยๆอันนี้จะเป็น
อร่อยมากเลย
อันนี้จะเป็นข้าวข้าวจี้เนี่ยข้าวจี้ไอ้วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ใส่ปลาแดกมันบ่
บ่ค่ะบ่ได้ใส่ปลาแดกบอง
ใส่ไข่ธรรมดา
แม่นค่ะ
อืมอันนี้จะเป็นคุณแม่เนาะอันนี้เป็นลูกค้าหมูซื้อน้ำซื้อหมูน้ำประจำอันนี้จะก็จะเป็นร้านค้าของอันในร้านหมูของพ่อค้าเองมื้อนี้พ่อค้าบ่ได้มามื้อนี้ก็เลยสิมามาย่างตลาดนัดลองเบิ่งยังบ่ได้มาจักเทีย ข้าวโพดแม่อ่อนๆแซ่บๆครับแซ่บอีหลีได้ไปตังมา
จ้าขอบคุณค่ะ
ไปย่างก่อนแม่ไปย่างก่อน อันนี้ ตลาดนัดบ้านหนองกุงเด้อ ก็จะมีหลายอย่างอยู่อันนี้จะเป็นขนมอันนี้เขาเป็นขนมเอียงกันครับเนี่ย ขนมเอียงก็ครับอ๋อขนมเบื้องอันนี้ขนมเบื้อง อันนี้ขนมเบื้อง
บาทแม่โจ๊กจับราคา
อันนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็น จับ ก๋วยจับ ต้มเส้นอ่าต้มก๋วยจับ แล้วก็ หนึ่งลูกชิ้นอันนี้หนึ่งชิ้นครับแม่เดี๋ยวซื้อหนูเดี๋ยวออกมาก่อนแม่เดี๋ยวย่างจักหน่อยก่อน
จ้า
ครับอันนี้ก็จะมีผักอ่าจะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นผักดื้อนี่เนี่ยเป็นผัก อันนี้ก็จะเป็นไก่ไก่สดแต่พี่น้องไก่สด อ่าอันนี้ก็จะเป็นไก่สดปลาทู
หยุดทำอะไร
อันนี้แม่ขายไอ้มะพริกแห้งอันนี้ขายอย่างกับแม่มะพริกแห้งเตะอ๋อ
กระเทียมดองส้มปลา
ไอ้ สวัสดีครับแม่อันเนี้ยสวัสดีครับเอาแม่ก็มาขายอยู่นี่บ่
แม่ก็ขายอยู่
อ๋อ เอามาขายเอียงอันนี้
อันนี้ก็หมกไก่ใส่หยวก
หมกไก่ใส่หยวกอันนี้จะเป็นหมกไก่ใส่หยวก
หน่อไม้
แกงหน่อไม้โอ้ยอาหารอีสานอาหารบ้านๆเฮาครับครับแม่ <laughs> อันนี้คุณแม่ก็มาซื้อหมูน้ำประจำเดี๋ยววันนี้มื้อนี้พ่อค้าหมูบ่มากมื้อนี้ มาหาลองวันนี้มาหาลองก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวย่างกันเดี๋ยวมาอุดหนุนแม่เดี๋ยวย่างก่อนจะเข้าก่อน
ถ้าขายหมูเหรอเนาะ
<laughs> วันนี้มาเดินตลาดแม่มาย่างตลาด อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นยำเด้อพี่น้องยำลาวๆเฮาเนาะ มีกุ้งสดด้วยอันเนี้ยมีอาหารทะเลด้วยน่ะ กุ้งสดมีปลาหมึกน้ำอันนี้ อันนี้มาเดินครั้งแรกได้นี่ หาแต่มาครั้งแรกอันนี้ก็จะเป็นใกล้บ้านเนี่ยพี่น้อง อ่ามะขามดองอันนี้จะเป็นใกล้บ้านแม่ขายดีปะครับ
ก็ได้ขายอยู่
ขายเรื่อยๆเนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็น เขียงอันนี้หมูบ่ อันนี้เนื้อบ่
ไล่สดไปใส่เนาะเนาะ
อันนี้ ไอ้อันนี้อัดคลิปครับแม่ถ่ายคลิปครับไม่ได้ไลฟ์สดครับแม่ อันนี้จะเป็นเขียงนี่เนื้องัวสด เนื้อหมูบ่อ๋ออันนี้จะเป็นเนื้อหมูครับอันนี้นี่จะเป็นเนื้อหมูสดนะครับเนี่ย โอ้ตลาดใหญ่อยู่เด้พี่น้องมีหลายอย่างเลย ผักกระหลาย อันนี้จะเป็นเคียงหมูสดนะครับ
วันนึกบ้านนะแกนั่นก็เหียนเมื่อเนี่ย
หมูโลจากบาทครับ อ่าอันนี้หมูเนื้อหมูเนื้อหมูโลละสองร้อยครับทุกคนมาได้เด้อมาได้เด้อเนี่ยตลาดนัดทุกๆวันวันวันพุธกับวันเสาร์เด้อพี่น้อง วันพุธกับวันเสาร์อู้ฝั่งนี้ก็จะเป็นชูชิ อ่าสวัสดีครับ อันนี้ขายจังไหนครับ
ชิ้นละหาจ้า
เช่นละห้าบาทป่ะครับอันนี้จะเป็นชูชิเนาะอันนี้ เดี๋ยว เอาไปใส่แล้วคนหนึ่ง เอา เอาให้นะครับ เอาร่วมกันเด้อ
เอาเท่าไหร่จ้า
เอาเอาย่างละชิ้นเอาร่วมกันหมดเลย อันนี้มันคืออย่างอันนี้
อันนี้ไข่หวานจ้ะ
อันนี้จะเป็นไข่หวานอันนี้จะเป็นอันนี้ชูชีเด้อพี่น้อง เอาเป็นไข่หวานบ่เอาก็ได้ เอาเป็นสลายนั่นเอาสลายแล้วก็เอา แซลมอนก็ได้อันนึง แล้วก็ อันนี้คืออย่างวะ
อันนี้สลัดปูอัดจ้ะ
บ่เอาบ่เอาเอาอันนั้นก็ได้นั่น อันอ่าอันนั้น อันนั้นอย่างหนึ่งเอาสไลด์เอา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 แซลมอนอีกอันนึง แล้วก็เอาอันสไลด์อีก น่ากินบ่ น่ากินเนาะทุกคนจานเนี่ย
สามสิบบาท
น่ากินมากเลยโอเค
เอาวาซาบิป่ะจ้ะ
เอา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 จ้ะ เดี๋ยวเอาให้แน่น อันนี้จะเป็น ร้านชูชิทุกคนจานเนี่ย ขายดีไหมครับ ขายไปเรื่อยๆไหมขายไปเรื่อยๆใช่ไหม ใกล้จะหมดละ สามสิบบาทอ่ะ ขอบคุณครับไปะเราจะไปเดินต่อทีเนี้ยอันนี้จะเป็นร้านของหวานเนี่ยพี่น้อง อันนี้ของหวานอุ้ยน่ากินแท้วะ เขาลัดซ่อง ขายดีป่ะแม่ ขายไปเรื่อยๆมั้ยครับ อันนี้ของหวานอู้น่ากินเลย อันนี้จะเป็นเขาลดซ่อง ขออนุญาตทายด้วยครับ ก็จะมีถั่วดำมีข้าวโพดมีบัวลอยโอ้ยมีบัวลอยน้ำอันนี้ อันนี้จะเป็นบัวลอยทุกคน อันนี้จะเป็นบัวลอย
บ่มีลูกมันต้องอยู่ในพี่ลูก อันนี้มันเป็นเบาซื่อๆแม่ว่าท่านจะใส่หนา
ข้าวรสส่งจากบาทครับแม่ สิบบาทเนาะ อ่า อันนี้น่ากินขนาด เดี๋ยวไปเอาข้าวรสส่งให้แน่ ถุงหนึ่ง เอาบ่บัวลอยเอาบ่บัวลอย
หกถุงห้าสิบค่ะ
อันนี้ข้าวปัดปูนบอก
ข้าวเปียกปูนจ้า
ข้าวเปียกปูนเนาะ
ขนมป่า
เท่าไหร่ก็
สองถุงยี่สิบค่ะ
ถุงละสิบบาทถุงละสิบบาทเอาให้แน่ครับบ่บ่เอาตัวนั้นก็ได้เนาะเอาร่วมกันเอาร่วมกันนะอ่าเอาที่ร่วมกันกับอัน สองถุง ของหวานได้ซูชิแล้วก็ของหวาน ได้สองอย่างแล้ว เดี๋ยวไปย่างข้างหน้ากันเด้อบัดนี้ โอ้ผักกระหลายอยู่เด้บัดนี้ ผักกระหลายอยู่ อันนี้จะเป็นกับข้าวเด้อ อันนี้จะเป็นกับข้าว
ลาบหมู
เดี๋ยวอันนี้ขนมมีอย่างเดียว อันนี้ขนมลูกเต้าบ่ อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนม โอ้ คนหลายอยู่เลยพี่น้องมีมีสไลเดอร์น้ำบ่นี่ มีสไลเดอร์น้ำ อันนี้ก็จะเป็นไก่ฝั่งนี้จะเป็นไก่อบไก่หนึ่งน้ำปลา มีของเล่นเด็กน้อยน้ำทางนี้ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนี่ที่ได้มา ก็ถือว่าเป็นตลาดใหญ่อยู่กะถือว่า ถือว่าตลาดใหญ่อยู่ อันนี้ก็จะเป็น ขายรองเท้า รองเท้าผู้ใหญ่รองเท้าเด็กน้อยก็มีเนี่ยอันนี้ เกือบสุดเลยย่างมากเกือบสุดเลย ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ว่าใหญ่อยู่ กว้างอยู่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระติบเข่า อ่า แล้วก็จะเป็นฟอย อันนี้จะเป็นฟอยกวาดบ้านแล้วก็จะเป็น กระติบเข่า เอา <laughs> ได้ยังได้ยังกิน นะได้ยังอย่างเตะ อันนี้ก็จะเป็นขายทุกอย่างยี่สิบบาทอันนี้ อาจจะเป็นร้านทุกอย่างยี่สิบ
เคยเห็น
นี่ก็
เคยเห็นหมูอั่นหมูเลาบ่หมูเลาก็บ่ได้สดเดะแม่นบ่
เห็นแล้วบอบอบอธรรมดา
คือหมูอั่นคือหมูอั่น
ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านทุกอย่างยี่สิบพี่น้องอันนี้ ร้านสุดท้ายท้ายสุดแล้วของตลาดนัดเมื่อนี่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในตลาดนะพี่น้อง ตอนนี้ก็จักม่วงแล้วว่าตอนนี้ตลาดนัดน้ำแรง ปะเดี๋ยวเฮาย่างกลับกันเลยบัดนี้ย่างกลับคืนกันเลย ย่างกลับคืนกันเลย ได้อย่างได้หน่ะเดียว ได้ ชูชีได้ของหวานได้ข้าวโพดแล้วปะเดี๋ยวเขาไปข้างหน้าอีกเพื่อว่าอาจะได้อีกอย่างอีกสักอย่าง อันนี้ก็จะเป็นปลาล่าอันนี้ มีปลาร้า มีเยอะแยะมากเลยมีครบเกือบทุกอย่างเลยอาหารทะเลก็มี อ่ากับข้าวกับข้าวถุงอะไรก็มีเยอะแยะเลย มาอย่างใดเด้อมีผลไม้นะบัดนี้เริ่มเห็นอันนี้จะเป็นร้านผลไม้นะอันเนี้ย ส้มแล้วก็องุ่นแล้วก็มะขาม มีร้านผลไม้ด้วย ทุกคนมาเลยเด้อทุกคนเนี่ยมื้อนี้มาย่างแต่ก็ยังบ่ได้ย่างมื้อนี้ยังบ่ได้ย่าง เดี๋ยวสิไปเบิ่งข้างหน้า อีกว่า เพื่อว่าได้อีหยังอีก อ่ะ เราเดินไปเรื่อยๆเดินไปน้ำกันปะ ก็เป็นตลาดนัดก็บ่ได้ใหญ่หลายแล้วก็บ่ได้น้อยหลายก็พอดี แม่ขายดีบ่ครับเนี่ยใกล้สิเบิดแล้วบ่ขายเบิดซื้อมือบ่แม่ ครับก็แม่ซื้อซื้อซื้อแม่ว่าซื้อแม่ว่าจังไหนครับ
จ้า
ฮะ
แม่ถิน
แม่ถิน อ่าแม่ยังก็
แม่ถิน
แม่ถิน
จ้า
อ๋อโอเค ครับแม่แล้วก็มาซื้อหมูนะประจำมื้อนี้สิมาอุดหนุนแม่คืนกันมื้อนี้
มาเด้ออุดหนุนแม่อันใดเนาะนี่หมกไก่ใส่หยวกอันนี้ก็แกงหน่อไม้
เอา อืมมกอันนี้จะเป็นมกไก่ไส้หยวกพี่น้องเนี่ย
แม่นกับอบกับหมกปลาไหลแล้วก็อ้อมปลาไหล
โอ้มีมกปลาไหลน้ำอีก
มีหมกปลาไหลน้ำอีกกินบ่จ้า
<laughs> อาหารเราเล่าเฮาเนาะเอาเป็น
แม่น สีบ่แม่
เอาเป็นมกไก่ก็ได้แม่เอา
เอาหมกไก่จักหมกลูก
อ่าเอามกไก่แล้วก็เอาอย่างอีกอันนี้แกงขี้เหล็กตีอันนี้คืออย่าง
อันนี้เราอ้อมปลาไหลลูก
โอ้อันนี้อ้อมปลาไหลเต
จ้าอ้อมปลาไหล
เอาตามมกไก่ก็ได้แม่เอาจักมกหนึ่ง
เอาหมกหนึ่งเนาะ
มีแต่มกไก่แม่นบ่
มีหมกไก่กับหมกปลาไหล
โอ้ยบ่เอามกปลาไหล
บ่เอาหมกปลาไหลเอาแกงหน่อไม้บ่
เอาแต่มกไก่ก็ได้
แกงหน่อไม้เอาไหมคะแกงหน่อไม้สดเด้อ
น้องไม่สดติบ่แม่
แม่นบ่ได้
ไอ้ขายมกจักบาทนะครับ
หมกละยี่สิบ
มกละยี่สิบบาท
แกงหน่อไม้ก็ยี่สิบ
กินว่าเป็นนี่นี่
เอาเอามกหน่อไม้ก็ได้ซองมกก็ได้ไหมอ่ะ
อันนี้หน่อหน่อไม้สองอันเนาะ
แมนครับ
หมกไก่เอาบ่ลูก
ไอ้บัวเอาเอามกแม่แม่บัวเอาแกง
เอาเอา
ฮะ
เอาเอาหมก
เอามกหน่อไม้ครับ
หมกไก่ใส่หยวก
มกไก่ใส่มกไก่ใส่หยวกอ่ะเอามกนั่นแหละ
นั่นล่ะนี่สองหมกเนี่ย
ครับครับครับ
เอาขอบคุณค่ะ
ครับแม่ไปก่อน <laughs> ไปก็ได้แม่เอาหมดเร็วๆหมดเร็วๆ
จ้า จ้า
ครับ
ดองเด้อมาแต่เหนือ
อ่าแม่หมดเร็วๆเด้อ
จ้าเหนือพุ่นเด้อค่ะนี่
ครับ ครับ
เป็นไดปีใหม่คือดีสบาย
ปีใหม่ยังบ่ได้มาแม่แม่ปีใหม่ยังบ่ได้มาเลยตั้งแต่ปีใหม่นี่ยังบ่ได้มาขายของเลยในหยุดไป
เนี่ย บ้านอยู่บ่เห็น
อีกประมาณสักสี่ห้ามื้อจังสิมาให้มันซาไปก่อน อ่ะเดี๋ยวสิกลับบ้านก็ได้แม่เอาหมดเร็วๆครับ ตอนนี้ก็ได้ย่างออกมาแล้วพี่น้องกะสี่ กะ บ่มีหยังบ่ได้หยังมื้อนี้ได้อีหยังเนี่ยมื้อนี้เดี๋ยวได้หยังเนี่ย อ้าวอันนี้หมก
หมกอหย่างนี้
อันนี้หมกไก่อันนี้อันนี้ได้หมกไก่
ก็บักซื้อน้ำแม่
ฮะ
แม่ว่าเขาขายหมก
อยู่ใส่
นี่ดิ
เอาบ่อันนี้ซื้อน้ำแม่คือกัน อ่ะบ่คิดว่ามีหมกได้เนี่ยบ่ได้เบิ่งเลยซื้อแล้วอุดหนุนแล้วเด้อุดหนุนนั่นข้าวโพดแม่แล้วเด้ เดี๋ยวมารุ่นแม่เดี๋ยวมาซื้อน้ำ
ของแม่เหลือสองหมก
โอ้ครับพอดีซื้อซอยแม่ได้หยังได้นั่นเดียว
ข้าวโพด
ข้าวโพดของหวานซูชิแล้วก็
หมกไก่
หมกไก่พี่น้องเอ้ยมายังข้าวหนึง อ่ะ เนี่ยอยู่ในตลาดนัด มาได้เด้อผู้ใดที่อยู่แถวใกล้ๆนี่ก็มาได้หรือว่าผู้ใดผ่านมาได้ผ่านได้ได้ได้ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะได้เด้อทุกคนจ้าเนี่ยตลาดนัดจะมีทุกวันเสาร์แล้วก็วันพุธอ่าอ่าประมาณบ่ายสามมันก็มาเปิดแล้ว ทุกคนจ๋ามาอุดหนุนได้ทุกคนจ๋ามาซื้อมาแวะมาหาได้เด้อตลาดหนองกุง ตลาดนัดบ้านหนองกุงทุกๆวันพุธกับวันเสาร์ทุกคนจ๋าอ่ะเดี๋ยวย่างตลาดแล้วแล้วก็สิขอตัวเมียก่อนแล้ววันนี้ทุกคนจ๋าขอบคุณทุกคนที่อยู่ร่วมกันขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปครั้งต่อไปพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนจ๋าสวัสดีครับ